สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เนี่ยมาเปิด vlog กันแบบงงๆเลย เพราะว่าทางเรานะคะเพิ่งจองตั๋วไปเชียงใหม่เมื่อกี้เลยนะคะทุกคนก็คือวันเสาร์เนี่ยเป็นวันเกิดเพื่อนใช่ไหมแล้วนางก็แบบว่าทักมาชวนไปงานวันเกิดทีนี้ก็เลยแบบเฮ้ยตัวเราก็แบบอยู่กรุงเทพก็แบบเฮ้ยยังไงดีวะแม่ก็เลยแบบอยู่ก็เลยโอเค จัดการจองตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเพื่อนไปว่าไม่ไปนะจ๊ะแบบไม่ไปแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็กำลังรีบเคลียร์งงเคลียร์งานเหลือพรุ่งนี้อีกวันนะคะ แล้วก็เราบินกันวันเสาร์เลยทุกคนคือเครื่องแบบลงประมาณทุ่มทุ่มครึ่งอะแล้วบินนะก็เดี๋ยวจะบึ่งไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอดูกันว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหมคือตื่นเต้นมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยก็ แฟนมีนั่นแหละมีแต่เพื่อนนะคะกำลังเช็ค gate อยู่ว่า gate ไหน ยับเยินมาก ตอนนี้เราก็เปิดวาร์ปมาที่ท่าช้างแล้วนะคะ ซึ่งฉันมาถึงคนแรกได้ไงงงมาก ก็คือนัดกันไว้สองทุ่มแต่ตอนเนี้ยเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังจะมาแล้วนะคะทุกคนนี่ ก็มาแล้วผู้ร่วมกระบวนการวันนี้หนึ่งคน นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือจะบง
เดินมานี่ไม่พวกมันไม่เดินมาแถวนี้กัน
อืม อ่า
เอาใส่ปักไปเลยปักไปเลยเชื่อกู เชื่อ
ไม่เอาไม่สวย
เออเชื่อกูไอ้แจ๊ชอบ
อุ้ยเอาสีนี้มา
เฮ้ยสีม่วงมาสีม่วงที่กู อ่ะสีอื่นเอาไปคนละ
มาแล้วผู้ร่วมอุดมการณ์คนที่สามนะคะ นัดไว้กี่โมงนะคะ
อืมกูจะมาถึงท่าช้างกูแบบทุ่มครึ่งกูถึง
มา
อ๋อสองทุ่มกว่าแล้ว
อ่ะ
มาค่ะ
ไปจ้าไปต่อจ้าอันนี้เราจะไปจะไปที่ท่าช้าง
<laughs>
มีเลยนะ
แต่ว่ารอบก่อนอะรอยเยอะมากเยอะกว่านี้อันนี้คือจางลงไปเยอะมากๆเลยนะมึง
เยอะกว่านี้ใช่ไหม
หน้ากูมันขึ้นบ้างไหมเนี่ย
เอาจริงนะหน้ากูยังมันกว่ามึงอะ สิวไม่มี
รองพื้น L'Oreal สูตรใหม่
โอ้โหที่เขา
แบบหลอดอะ Cover Matte อะ
คือมันดีใช่ไหม
เกินสิบสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย มาลองกันค่ะทุกคน อันนี้คือกาแฟกล้วยนะคะ ซึ่งมันเป็น seasonal ของที่ผ่านมา อืม อร่อยสดชื่นมาก แล้วก็ตัวกาแฟเขาไม่ขมไปเลยนะทุกคน คือมีความแบบนัวๆนมๆอ่ะ ใครที่แบบว่าชอบกาแฟออกแนวนมๆนะ จะชอบเลย แล้วก็จะได้ความหวานจากตัวกล้วย ตึงๆ น่ากินมากทุกคน โอริโอชีสเค้กมัทฉะนะทุกคน ไม่มีกลิ่น โอริโอเขาคือแบบอัดมาแน่นมากทุกคนให้ดู เห็นปะอัดโอริโอแบบแน่นมาก แล้วก็มีความหนึบนิดนึง มันจะแบบไม่ร่วนเหมือนที่อื่น อืม แล้วตัวไส้เขาอะตัวครีมชีสก็คือแบบไม่ได้เป็นครีมชีสที่เลี่ยนเกินไปนะคะทุกคน ดื้อมาก ที่นี่เขาใช้ชาเขียวญี่ปุ่นด้วยนะคะทุกคน คือแบบคุณภาพไม่ต้องพูดถึง คือแบบจัดเต็มมาก ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยไอตัวข้างบนอะมันไม่ใช่กล้วย แต่มันเป็นไอติมกล้วย ซึ่งมันต้องแบบคนเข้าด้วยกันนะคะ เฮ้ย พอแบบผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันมันยิ่งอร่อยกว่าเดิมอะมันจะมีความแบบหวานขึ้นมาหน่อย จะแบบไม่นัวๆเท่าตอนแรกเนาะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็เปิดวาร์ปมาที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่แล้วเนาะทุกคนก็วันนี้ plan ก็คือจะไปคาเฟ่กรุบๆแล้วก็ตอนนี้จะไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้ก็เลยจะมา Get Ready with me ให้ดูกันแบบเร็วๆนะคะ ว่าเออรอบนี้ทางเราพกอะไรมาบ้างก็คือแบบมาแค่สองวัน
มาตั้งแต่วันเย็นวันเสาร์ก็คือหมดไปแล้วหนึ่งวันแล้วก็เมื่อวานแล้วก็กับวันนี้
นะจ๊ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็มีการแบบเขียนคิ้วแล้วก็ลงกันแดดมาแล้วนะคนด้านหลังมันอาจจะมีความแบบรกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรากำลังตัวแบบเก็บคงเก็บของด้วยนะคะ ก็คอนซีลเลอร์เหมือนเดิม คือไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเลย อันนี้ก็คือใช้ตัวเดิมนะของ Innisfree ใช้พับ cushion อะไรปูนโวยวายอะไร อยู่กับน้องนะจ๊ะ น้องปุ้น เจอแหละ โอ้ย สึงตึงจริงนะคะ สึงตึงแปลว่าซื่อบื้อค่ะ หรือถ้าแรงหน่อยก็โง่ cushion วันนี้นะคะ ทุกคนจะใช้ของเปียตัวใหม่เลย นี่เป็นการลองครั้งแรกเลยนะคะ เป็นตัวเปีย Last Cushion ซึ่งเขาเคลมแรงมากว่าแบบไม่ติดแมสด้วยทุกคนเนาะกดไม่ต้องเยอะเลยอะแล้วก็วิธีนะตามเทคนิคสาวเกาหลี เอาเนื้อ cushion มา warm ตรงฝานี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการแบบว่าผสมผสานเนื้อ cushion ให้ได้ปริมาณที่พอดีเนาะแล้วเย็นมากเลยทุกคน มันมีความเย็นๆที่ผิวไม่รู้ว่าแบบเกิดจากอะไร เบอร์สองก็คือสีมีความดีงามนะทุกคนสีแบบไม่วอกไม่ลอยไม่ขาวเกินแล้วก็ไม่ได้ชมพูไป อยากมีส่วนร่วมเหรอฮะ เสร็จแบบรวดเร็วนะคะ ของคอนซีลเลอร์นะทุกคนเราใช้เป็นตัวนี้เลยนี่เป็นของศรีจันทร์นะคะ ใช้ฟองน้ำดีกว่าใช้ของ Eve and Boy นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ชุบน้ำแต่ว่ารุ่นนี้อ่ะของเขาก็คือไม่ต้องชุบน้ำก็ได้ทุกคนมันมีความนุ่มของมันอยู่แล้ว ต่อมานะคะทุกคนเรามาลงครีม blush ดีกว่า blush เราเอาเป็นของอันนี้มานะคะทุกคนเป็นของ Amuse นะคะ เบอร์ หกสิบเอ็ด Cinnamon นั่นเอง นี่สีก็คือจะเป็นสีแบบเป็นสีแบบน่ารักน่ารัก เอ็ม แอล บี บี จะได้แบบสีแก้มใสๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคน เราจะเซตแป้งนิดนึงบริเวณใต้ตานะคะ จะใช้เป็น Eclipse เอ่อ Air Fit Powder Pack นะคะ ตลับสีฟ้าๆเนาะ เราจะไม่ลงทั่วหน้านะทุกคน คือเราจะลงแค่บริเวณใต้ตาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรายังอยากได้ผิวที่ดูเป็นแบบเป็นผิวๆอยู่ไม่ดูแบบ matte matte อะไรเงี้ย โอเค แค่นี้พอ ซึ่ง Eye Palette นะคะ เนื่องจากมา สอง วันก็ไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไงเนาะ ก็เลยเอามาแค่ สอง อันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นตัว Espoir Real Eye Palette สี Nude Mood แล้วก็ Eclipse Flash Eyeshadow Palette วันนี้ที่ดูดูแบบชิลๆ เดี๋ยวไว้จะแบบถ่าย outfit ให้ดูเนาะว่าเออวันนี้แต่งตัวยังไงนะคะ เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนลงทั่วเปลือกตา เสร็จปุ๊บก็ใช้สีนี้นะคะ ทุกคนขัดเบ้าเบาๆ ก็จะใช้เป็นสีแบบตรงนี้นะคะ ละมุนละมุนใช้สี glitter เนี่ยลงไปทั่วเปลือกตาเลย แปะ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 จริงขนตาปัดมาสคาร่าเลยดีกว่านะคะ วันนี้ใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline Sky High ตัวนี้นะคะ ที่ดัดขนตาของ โฟร์ ยู ทู นะจ๊ะ แก้มกันเลยนะคะ รอบนี้เอาเป็นของ โฟร์ ยู ทู Made by Blush มานะคะ เบอร์ ห้าสิบเอ็ด เนาะ นี่เลยเป็นเนื้อ matte นะคะ มันก็จะเป็นสีที่แบบค่อนข้างกลืนกับตัวครีมบลัชเลยนะคะ เป็นสีแบบนูดนัวๆอะไรอย่างเงี้ย ขาดไม่ได้เลยก็คือ contour หน้านะคะ รอบนี้เอาเป็นของ Eclipse นะคะ เป็นตัว Slim Fit Shading มานะคะ เราใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Ginger นะคะ ของแบรนด์ Fix ก็คือเป็นแบรนด์แบบแบรนด์จีนนั่นแหละทุกคนใช้ดีมาก มีแบบประมาณ สามสี่ เซตได้แล้วอะคือใช้ดีจริงชอบมาก มันแบบมันถูกและดีอะแล้วมันก็แบบขนไม่ได้ไก่กาเลยมีความนุ่มไม่บาดผิวอะวันนี้นะคะจะใช้เป็นแท่งจิ๋วสองอันนี้เลยเป็นตัวโรแมน โอเคค่ะทุกคนก็ลงสีอ่อนก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสีเป็นตัว See Truth Matte Tint นะคะ เบอร์ ศูนย์เจ็ด Onion Beige อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเนี่ยเห็นปะทาแล้วปากมันจะดูแบบเบลอเบลอละมุนละมุนอะเราก็จะใช้เป็นสีโอมิจะเรดลงไปบริเวณกลางปากเลยจ้า วันนี้ก็เป็นลุคง่ายๆ ชิลๆ ไม่ได้แบบเอะอะมาก เพราะว่าเราจะแบบไปคาเฟ่กรุบๆ แล้วธีมแบบชุดวันนี้ว่ามีความแบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงบ้างอะไรบ้าง เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวขอไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ นี่นะคะทุกคนแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว finish look ก็จะประมาณนี้แต่เนี้ยยังไม่ได้ finish ดีวันหน้าม้าทิ้งไว้อยู่คือหน้าม้าเราอะมีความงองแงมากๆก็เลยแบบว่าต้องม้วนเขานานไว้ปกติหนึ่งนะคะ แล้วระหว่างเนี้ยก็จะได้แบบรอผมคลายด้วยนะคะ งั้นทางเราก็ขออนุญาตวาร์ปละกัน แล้วก็เดี๋ยวไงเราไปเจอที่คาเฟ่กันเลยนะคะ ทุกคนก็ไปจ้ะทุกคนคือตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเก้าคาเฟ่นะคะ ก็คือเป็นร้านที่แบบด้านหน้ามันจะมีแบบว่าร้านครัวซองน่ารักน่ารักเปิดใหม่ชื่อลิงลิงนะคะ ก็ก็สั่งล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับร้านนี้ใครจะมาเนาะก็แนะนำว่าให้สั่งล่วงหน้าก่อนเพราะว่าเขาจะทำสดเลยนะคะ แต่ว่าหรือว่าใครอยากจะมา walk in ก็ walk in ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามาสั่งก็รอประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรนี้นะคะ ทุกคน ถ้าไม่อยากให้เสียเวลาก็โทรสั่งไว้เลยดีกว่าน่ารักมากๆเลย แต่ตอนนี้คือแดดร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้ามาเช้าๆมันคงจะแบบฟีลดีมากเลยอะ อันนี้คือมุมถ่ายรูปต่างๆใดๆ ก็คือโซนนี้เลย เฮ้ย อืม อร่อยอ่ะ นี่ ด้านในมันมีไส้เลมอนด้วย บอกว่ามันเป็นครัวซองที่แบบมีไส้เลมอนนะคะ แล้วก็มีครีมอยู่ด้านบน อร่อยขอโทษมาก เป็นทริปคนเดียวก็เฟี้ยวได้หรือยังไง ลองน้ำดีกว่านะคะ อันนี้เราสั่งเป็นตัวสตรอเบอรี่เลมอนโซดามานะคะ อืม อุ๊ยอร่อย มอไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมา เปรี้ยวมากวอล์กนี้ โอ้ยสดชื่นอ่ะ อืม เป็นเครื่องดื่มที่ควรกินเวลาอากาศร้อนๆขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าใครสงสัยว่าเชียงใหม่นั้น อากาศยังเย็นอยู่ไหม บอกเลยว่ามันเย็นแค่ตอนเช้าแบบเช้ามากๆเลยกับตอนกลางคืนค่ำๆเลยนะคะทุกคน แต่ตอนกลางวันก็คือร้อนเหมือนกรุงเทพนี่แหละ แค่อาจจะแบบร้อนน้อยกว่ากรุงเทพนิดนึงเท่านั้น เพื่อนเพิ่งตื่นนะคะทุกคน แต่เราก็จะรอเพื่อนแถวนี้แหละ เพราะว่าเราตั้งใจจะแบบออกจากที่นี่ประมาณสัก ไม่เกินห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนี่ย เพราะว่าหกโมงคือต้องไปสนามบินแล้วทุกคน เป็นวอล์กที่แบบ ไปค่ะ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวก็กินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปนั่งรอเพื่อนยาวๆ
ทานที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปดีกว่า ไม่มีใครชนเลย